องค์กรของอังกฤษ สอง แห่งครับได้จับมือร่วมกันทดสอบโดรนสำหรับการช่วยเหลือชีวิตของผู้ที่ประสบภัยทางน้ำครับผม โดยเรื่องนี้ครับ สอง องค์กรก็ได้แก่ The Royal Life Saving Society ครับ และ The Royal National Lifeboat Institution ครับผมเป็น สอง องค์กรการกุศลที่มีภารกิจในการป้องกันการจมน้ำช่วยชีวิตคนครับ เป็นองค์กรจากประเทศอังกฤษนะครับ ตอนนี้ได้เริ่มทดสอบโดรนแบบใหม่ที่จะเข้ามาช่วยชีวิตคนได้ครับ สเปคของมันครับ โดรนนี่ครับมีความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วนะครับ มันจะทำการค้นหาแล้วก็สังเกตผู้คนในทะเลมีความแม่นยำสูงครับ บินได้เร็วถึง ยี่สิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง และที่สำคัญริมทะเลครับ มันต้องทนต่อความเร็วลมได้สูงถึง สามสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แล้วก็มีคุณสมบัติกันน้ำอันนี้แน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับ โดรนตัวนี้ได้ติดตั้งอุปกรณ์ที่ทำให้มันมีความสามารถในการส่งข้อความไปยังคนที่อยู่ในน้ำได้ผ่านลำโพงของโดรนครับ ก็สามารถทำการเตือนต่างๆได้หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นครับ ทีนี้กุญแจสำคัญอีกอย่างของการช่วยชีวิตครับ มันไม่ใช่แค่เฝ้าระวัง แต่โดรนตัวนี้มันสามารถที่จะนำอุปกรณ์เนี่ยไปช่วยชีวิตได้นะครับ ก็คือเจ้าทุ่นเป่าลมนั่นเองนะครับ มันก็จะทำให้การช่วยเหลือชีวิตเนี่ยเป็นไปได้เร็วขึ้นครับผม ซึ่งการใช้โดรนเหล่านี้เข้ามาช่วยทำหน้าที่เนี่ยก็จะทำให้ lifeguard เนี่ยสามารถที่จะช่วยชีวิตคนได้มากขึ้นนะครับ เรียกว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง โดรนทำหน้าที่ส่วนหนึ่ง lifeguard ทำหน้าที่ส่วนหนึ่ง ทั้งสองส่วนนี้ไม่สามารถช่วยชีวิตคนได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะ area ของชายหาดแต่ละที่เนี่ยมันค่อนข้างจะกว้างมากครับผม ทีนี้การทดสอบได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ที่บริเวณหาด Crantock Beach ครับผม ซึ่งทางมูลนิธิเนี่ยก็ได้มีการระบุว่า ระบบโดรนนั้นจะช่วยให้ lifeguard สามารถทำการสังเกตการได้อย่างรวดเร็วในพื้นที่กว้าง และระบบลำโพงในตัวก็จะช่วยในการแจ้งข้อมูล รวมถึงให้คำแนะนำด้านความปลอดภัยในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายขึ้นอีกด้วยครับ นั่นแปลว่าเคสนี้ครับ เทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับที่จะทำให้คนตกงาน เพราะอย่างไรก็ดีเรายังต้องการ lifeguard ในหลายๆสถานการณ์ที่โดรนอาจจะไม่มีกำลังมากพอที่จะช่วยได้ ในขณะที่โดรนเนี่ยสิ่งที่มันช่วยคนได้ง่ายที่สุด ก็คือห่วงยางหรือทุ่นเป่าลม ที่บางครั้งมันอาจจะอยู่ไกลเกินกว่าที่ lifeguard จะว่ายไปถึงได้ด้วยรวดเร็ว ก็จะเป็นความร่วมมือกันครับ ซึ่งทาง lifeguard เองเนี่ยก็ยินดีมากนะครับกับโอกาสที่จะได้มีส่วนร่วมในการทดสอบอุปกรณ์โดรนรุ่นใหม่ตัวนี้ครับ ซึ่งมันจะเข้าไปช่วยงานของพวกเขาทำให้การช่วยเหลือชีวิตคนบนชายหาดเนี่ยเป็นไปได้ดีมากขึ้น และในอนาคตครับ ถ้าเทคโนโลยีแบบนี้มันกระจายไปทั่วโลกนะครับ ก็น่าจะทำให้ทุกคนในโลกเนี่ยสามารถที่จะเข้าเล่นน้ำได้อย่างสนุกนะครับ ปลอดภัยสบายใจมากขึ้น และแน่นอนว่าความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเนี่ยมันก็จะลดลงอย่างแน่นอนครับ